สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่วตั้ว Setting สำหรับคลิปนี้นะครับเราได้ทำการทดลองนะครับผ่าท่อเจ้า Stallion Buccaneer สองห้าศูนย์ ไอ นะฮะ ตัดเอา catalytic ออกแล้วก็กลับไส้นะครับ ทำรูออกให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ไส้มันสามารถถอดเข้าออกได้นะฮะมาดูผลลัพธ์ครับว่า เสียงที่ได้มันเป็นยังไง ไปดูกันครับ ครับในส่วนของท่อนะครับผมเริ่มด้วยการตัดนะครับตัดตรงส่วนนี้มันจะมี ถัง catalytic อยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะตัดออกไปโดน ประมาณช่วงนี้ ของแคทนะครับ มันก็จะเป็นไส้ยาวๆติดกันหมดนะฮะทั้งทั้งท่อ จากนั้นเราก็จะไปทำการเป่าเอา ปลายตรงนี้ออกแล้วเพื่อที่จะทำการดึงทั้งพวงออกไปข้างหลังนะฮะมันจะเอาออกทางข้างหลังได้นะเพราะข้างข้างหน้ามันจะเล็กกว่า ตัว catalytic ตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เราตัดท่อออกข้างหลังออกแล้วนะครับเราก็จะทำการใช้ลวดเชื่อมนะครับ เป่าโดยรอบของไส้ท่อนะฮะ แล้วก็ดันทั้งพวงนะครับออกไปข้างหลังนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการหันไส้กลับทางแล้วก็ ทำให้มันเป็นไส้ที่สามารถใส่กับปลายตรงนี้ได้พอดีนะฮะ หลังจากทำเสร็จมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะสามารถถอดได้นะครับ ใช้น็อตยึดไว้ตรงรูระบายตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่เป่านะครับแล้วเราไปตีเข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีจุดยึดอยู่รอบๆของปลายท่อนะฮะอาจจะทำให้ฉีกขาดได้นะครับนี่ผมทดลองให้ดูแล้วนะครับว่ามัน ฉีกขาดนะครับ เป็นรูแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีผลกับเสียง ถ้าเพื่อนๆที่ทำทีหลังก็ใช้ลวดเชื่อมเป่าแล้วก็ดันออกไปก็จะได้ไม่มีปัญหาเหมือนผมนะฮะ นี่ครับ มันก็จะดึงออกมาได้แบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นไส้เดิมของรถนะครับมันจะอยู่แบบนี้นะฮะ จะติดอยู่กับ แคตตาลิติกแบบนี้นะครับ เหมือนกันกับตรงนี้นะครับ ผมทำการ วัดให้พอดีกับปลายท่อนะครับสวมเข้าไป แล้วก็ขีด ขีดนะครับ เสร็จแล้วก็มาตัด แล้วก็เอาไส้มาใส่ มันจะอยู่อย่างนี้นะฮะ ของเดิมจะอยู่ทางนี้ นะครับ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วเราก็กลับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนปลายท่อเดิม อันนี้ก็เป็นใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับ มาใส่ จากนั้นแล้วก็ยัดใยแก้วนะครับ ตรงนี้แน่นๆนะฮะ ช่วงนี้ ข้างในก็จะเห็นว่ามีใยแก้วนะครับ ยัดไว้นะฮะ ตรงใกล้ๆส่วนปลายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะฮะ ตรงข้างในไม่ต้องยัดก็ได้นะครับ ไม่มีผลนะครับ เพราะมันไม่มีรู ยัดแค่ช่วงนี้ก็พอนะฮะ ในส่วนของความยาวไส้ท่อนะครับ ตรงนี้เราจะทำการ เสียบไว้อิสระไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดันมันเข้าไปจนมันพอดีกับรอยที่เราตัดข้างในนะฮะ มันจะชนกันพอดีนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปทางนี้นะฮะ แล้วก็จะทำการ ใช้น็อตนะฮะ น็อตเจียปลายให้แหลมนะฮะ เพื่อที่จะยึดกับ รูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีรูระบายน้ำอยู่นะฮะ แล้วก็ใช้น็อตเกี่ยวปล่อยนะครับ น็อตสแตนเลส เอาไปล็อกไส้ไว้นะครับ ใส่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับน็อตล็อกไว้ข้างล่างนะครับเพื่อจะล็อกไส้ตรงนี้ไว้นะฮะ ครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถแนวนี้หรือประเภทนี้อยู่นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ว่าซุ้มเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผมผมคิดว่าโอเคแล้วครับ ไม่ต้องไปใส่ท่อแต่งอะไรเลยนะครับ เสียงออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ